ระบบเกียร์นะครับของโฟล์คนะครับจะใส่อยู่ในรถตู้นะครับ ผมบอกได้เลยเป็นรถตู้รุ่นเดียวนะครับ ที่ใช้ระบบเกียร์ ดี เอส จี เป็นเกียร์ตาทดเกียร์ เจ็ด จังหวะ เจ็ด สปีดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับก็มาพบกับผมนะครับ เช่นเดิมนะครับ ตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ กับรถตู้นะครับ จะเรียกว่า VIP ก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครจะถนัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถตู้นะครับ ตู้โฟล์คคาราเวลนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าราคาไม่แรงนะครับ ราคารถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ กับเครื่องดีเซล สองพัน นะครับกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ วันนี้ขายให้ในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ชัดๆนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ หน้าตาของเขานะครับ ไฟหน้านะครับก็จะเป็นยังเป็นลักษณะนี้นะครับ ยังไม่เป็น แอล อี ดี ถ้าเป็น แอล อี ดี นะครับ ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ปี สิบสอง สิบสาม ขึ้นมานะครับ จะมีไฟเม็ดเล็กๆนะครับ แต่แบบนี้นะครับก็ยังดูสวยงามดีอ่านะครับ ให้ดูนะครับกระจังหน้านะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับของโฟล์คนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ ตรงกลางนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนนะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ดาว สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าผ่อนก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ กับคันนี้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าทางนี้ดีกว่า เพราะว่าทางนู้นมันมันชิดนะครับ มันชิดเพราะว่าจอดรถชิดหน่อย แต่เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ลายก็จะเป็นลายล้อแม็กเอกลักษณ์ของเขานะครับ เป็นลายล้อของเขานะครับ เป็นซี่เล็กๆนะอ่าล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ดูดิสเบรกของเขานะครับ เต็มซุ้มล้อเลยนะครับ เต็มซุ้มล้อเลยนะครับ แล้วก็ปั๊มข้างหน้านะครับ ก็ใหญ่นะครับ เพื่อช่วยในการเบรกได้ดีขึ้นนะครับ เพื่อช่วยในการเบรกได้ดีขึ้นนะครับ โช้คอะไรก็ไม่มีรอยรั่วซึมแต่ อย่างใดนะครับผม ข้างหน้านะครับของคนขับมือจับเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีลายไม้นะครับ สวยงาม ตรงนี้นะครับก็จับได้กระชับนะครับ เห็นนะครับทำไว้จากกระชับแล้วก็ใส่พวกของได้นะครับกุญจงกุญแจแล้วก็ขวดน้ำนะกระจกเป็นไฟฟ้านะครับหมดนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง นะ แล้วก็ตัวปรับไฟหน้าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับของ Caravelle ช่องแอร์นะครับ ไม่มีหักนะครับ พวงพวงมาลัยยังดูนะครับ ยังดูทรงๆนะครับ ไม่เก่าไม่แตกไม่เหนียว นะครับ แล้วก็ เบาะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีครีมนะครับ ดูนะครับ ทุกอย่างยังดูครบหมดนะครับ แล้วก็ประตูก็จะเป็นประตูสไลด์สองฝั่งมีปุ่มอยู่นะครับ ซูมไม่นิดนึงนะครับ อ่า เป็นประตูสไลด์นะครับ ทั้งสองฝั่งและก็เป็นรถตู้ชนิดเดียวนะครับ ที่ใช้ระบบเกียร์ถึง เจ็ด สปีด นะครับ ระบบเกียร์ของเขานะครับ เป็นระบบ ดี เอส จี นะ เจ็ด เจ็ด จังหวะ การขับขี่การต่อเกียร์นะครับ ลื่นไหลดีนะครับ ก็ค่อนข้างจะ อัตราเร่งอะไรต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างจะดีนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านั่งสบายนะครับ มีลูกเล่นด้วยนะครับ เข้าๆออกๆนะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ยังสามารถใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับช่องนะ เอากดทีละชั้นแล้วกัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวชั้นนี้นะครับ ทีหลังอ่า ข้างในก่อน เห็นนะครับ ชัดเจนนะครับ กระจกขึ้นนะครับ ชั้นเดียว กลัวมันจะเก็บเสียงไม่ดีนะครับ กดไปเลยนะครับ อีกชั้นหนึ่ง นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ยังใช้ได้หมด ทีวีนะครับ เปิดปิดนะครับ จากปุ่มตรงนี้นะครับ เลือกได้นะครับ ปรับทิศทางลม เห็นชัดเจนไหมครับตัวหนังสือใช่นะครับ เห็นนะครับ ปรับได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ปรับแรงลมนะครับ ปิด เปิดนะครับ อ่า แล้วก็เลือกนะครับ ตรงนี้ก็ หนาวนะครับ อันนี้ก็ร้อนนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของเขาง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวเปิดไฟ นะครับ เป็นตัวเปิดไฟนะครับ ของเขานะครับ บิดตรงนี้นะครับ เป็นตัวเปิดไฟครับอ่านะครับ ดูแผงประตูนะครับ ดูลายไม้นะครับ แผงประตูนะครับ ไม่มีหัก ไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่มีแตกนะครับ แล้วก็มีลายไม้นะครับ เป็นลายไม้สีดำนะครับทำให้มันดู อ่าดูสวยงามนะครับ ดูเด่น ดูแพงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะมีช่องนะครับ เก็บคงเก็บของได้นะครับ แล้วก็มีวางคอนโซลนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะ แล้วก็สามารถนะครับ ปรับได้ แล้วก็จะมีรูนะครับ ออกด้วยนะครับ ที่เสา ดูจากที่เสานะครับนะ ตัวนี้มันจะเป็นผ้านะครับ แล้วข้างบนนี้จะเป็นหนังนะครับ ดูรายละเอียดนะครับ ดูรายละเอียดนะครับ ไม่มีร่น ไม่มีหลุด ไม่มีออกมา ไม่มีแงะ ไม่มีแตกใดๆนะครับ ดูนะครับ ชัดเจนนะ ปุ่มนะครับ เวลากดปุ๊บนะครับ ก็จะมาโชว์อย่างนี้นะครับ ปุ่มนะครับ ระบบกันลื่นมี นะครับ ไฟขอทางนะครับ แล้วก็กระจก นะครับ ตรงนี้ก็คือกระจกนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ อ่า เปิดให้ดูเลยนะ เห็นไหมครับ กระจกนะ ขึ้นลงโอเคนะครับ แล้วก็มาในเรื่องของระบบแอร์ นะครับ ระบบแอร์นะครับ ปรับตรงตัวนะครับ หมุนเอานะครับ แล้วก็จะขึ้น อ่า เป็นรูปไฟนะครับ ถ้าจะปรับ อ่า ฮีเตอร์นะครับ หมุนมาฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ร้อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ร้อน เห็นไหมครับ ออกอุ่นๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แม็กนะครับ ไล่ลมออกมานะครับ แรงๆนะครับ แล้วก็เลือกทิศทางลมนะครับ ลมหมุนภายในนะครับ ไล่ฝ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ปรับนะครับ ถ้าจะปิดนะครับ off เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ หรือถ้าจะเปิดนะครับ จะเปิด auto เลยก็ได้นะครับ มันจะทำงานโดยอัตโนมัติ นะครับ เห็นไหมครับ มาต่อที่ระบบเกียร์ ระบบเกียร์นะครับของโฟล์คนะครับ จะใส่อยู่ในรถตู้นะครับ ผมบอกได้เลยเป็นรถตู้รุ่นเดียวนะครับ ที่ใช้ระบบเกียร์ ดี เอส จี เป็นเกียร์ตาทดเกียร์เจ็ดจังหวะเจ็ด speed นะครับการต่อเนื่องของเกียร์นะครับลื่นไหลนะครับเวลาเราเข้าเกียร์นะครับผมบอกได้เลยขับปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับ ขับดี ขับสนุก ขับมันนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับผมต้องเรียนแจ้งแบบนี้นะครับหลายคนบอกว่าถ้าเป็นคนตัวใหญ่นั่งอึดอัดไหมหนึ่งร้อยเก้าสิบก็นั่งได้นะครับเพราะว่ามันเป็นรถไซส์ นะครับไซส์ฝรั่งอยู่แล้วนะครับตู้โฟล์กนะคนตัวใหญ่ๆก็นั่งได้นะครับแล้วก็เบาะนะครับก็สามารถปรับไปหน้าไปอะไรได้นะครับตัวนี้ส่วนพวงมาลัยก็จับเหมาะมือนะครับแล้วก็มีนะครับหน้าปัดบอกลักษณะหมดนะครับตั้งเกความลงความร้อนเกน้ำมัน นะครับบอกหมดนะก็ถือว่าระบบไฟฟ้าก็ก็ ครบครันนะครับเดี๋ยวเราไปต่อข้างหน้าครับผมมานะครับมาดูกันทีละจุดนะครับมาดูกันทีละจุดนะดูนะครับนี่นะครับ เดิมๆนะครับสีเดิม นะครับเห็นไหมครับอ่าแล้วตัวถังก็แข็งจริงอ่าดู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 นะครับนี่สีข้างในจะด้านหน่อย นะครับแล้วคราบกาวดูนะครับ แข็งมากแล้วพวกน็อตต่างๆนะครับด้วยความ อ่าไม่เคยรื้อนะครับไม่เคยไปกระแทกจากที่ไหนมานะครับพวกเขี้ยวอะไรต่างๆนะครับดูง่ายนะครับรถโดนไม่โดนนะครับแล้วก็ดูตะเข็บชัดเจนนะครับหัวจีบนะเห็นไหมครับ สียังคมๆนะครับสียังไม่แตกนะครับเห็นไหมครับตามทรงตามซอกวันนี้ผมตองหนึ่งต้องขอจากกันไปก่อนครับสวัสดีครับ